คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพงหลายข้าแต่พระเจ้าของยาโคบพระองค์ทรงเงียบพระกรรณฟังคำร้องทูลของเหล่าธรรมิกชนของพระองค์ และทรงทอดพระเนตรหน้าผู้ที่รับเจิมของพระองค์ทุกๆวันข้าแต่พระเจ้าวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่นข้าพงหลายเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศของพระเจ้าของข้าพงหลายดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของความอธรรม และบุคคลที่วางใจในพระองค์นั้นต่างก็เป็นสุขแน่นอนทีเดียวความสุขเป็นของบุคคลที่อาศัยอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ข้าพงหลายได้ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เสมอข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงกอบด้วยพระคุณความรักและพระเมตตาพระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าความสัตย์สุจริตจะงอกขึ้นมาจากแผ่นดินและความชอบธรรมจะมองลงมาจากฟ้าสวรรค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีๆซึ่งได้ช่วยให้การดำเนินชีวิตของข้าพงหลายนั้นเกิดผลเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์แก่ข้าพงหลายและยังได้ประทานความรอดของพระองค์แก่ข้าพงทั้งปวงพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้ายามใดที่ขาดการยับยั้งชั่งใจ ยามใดที่ไม่สามารถที่จะเอาชนะตนเองยามนั้นข้าพงหลายก็หันไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้หรือทำบาปชั่วต่างๆตามจิตใจที่ล่อลวงซึ่งมุ่งชักนำข้าพงหลายเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนังหว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้อง และมีความโลภในเรื่องทรัพย์สินของเงินทองอีกทั้งยังแสวงหาการสรรเสริญจากปากของมนุษย์ซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัยข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงสร้างใจที่สะอาดใจที่เชื่อฟังและยำเกรงต่อกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงชูใจข้าพงหลายขึ้นด้วยฤทธิ์เดชจากพระคำของพระองค์ขอพระองค์ทรงเร้าใจคริสเตียนไทยทุกๆคนที่จะตื่นขึ้นก่อนอรุณทุกๆวันเพื่อแสวงหาความช่วยเหลือจากพระวจนะของพระองค์และเพื่อทุกๆคนจะรับการฟื้นฟูจิตวิญญาณรับความรู้มีความเข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าถึงแม้ว่าสถานการณ์รอบข้างจะดูย่ำแย่สักเพียงใดก็ตามแต่ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยข้าพงหลายมีความชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอและมีความพร้อมในแต่ละวันที่จะตอบสนองต่อพระมหาบัญชาของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของข้าพงหลายขอทรงแต่ต้องรักษาข้าพงหลายให้หายจากความเจ็บป่วยและขอให้เกิดเป็นหมายสำคัญมีคนมากมายได้รับการช่วยกู้จากพระองค์ทั้งการหายโรคอย่างอัศจรรย์ตลอดจนการหลุดพ้นจากการทนทุกข์ในปัญหาต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน